สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า พลาดไม่ได้เลยกับบูธ Honda ครับ เขามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษ Honda Pro Oh My God ครับท่านผู้ชมครับ รับเลยไม่ต้องลุ้นนะ ต้องบอกว่าถือว่าสุดยอดมากๆฮะแคมเปญพิเศษในงานนี้ต้องบอก Honda จัดเต็มไม่แพ้ค่ายใดเลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูมาชมกันครับว่าเขามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ และที่สำคัญผมลองดูแล้ว เขาบอกว่าถ้าเรามีรถ Honda ชวนเพื่อนมาซื้อ ก็ได้สิทธิพิเศษด้วยเช่นกันนะ และยังมีโปรเด็ดๆอีกมากมายเลยฮะอยู่ภายในงานนี้ อย่าลืมครับ เดี๋ยวต้องมาดูมาชมกัน ไปดูรายละเอียดครับว่าเขามีแคมเปญอะไรบ้างครับ เริ่มกันที่ Honda Civic ในกลุ่ม อี เอช อี วี ของเขาครับหรือกลุ่ม Hybrid เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจฮะแคมเปญเด็ดๆเขามีแน่นอนนะแต่ว่าหน้าตาของเขานี่ในรุ่นนี้นี่โฉบเฉี่ยวเอาเรื่องเลยนะ ผมว่านี่วัยรุ่นนี่มองผ่านไม่ได้เลยนะ Civic เขาเนี่ยตลอดกาลยังดูเท่เสมอครับ ราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นสปอร์ตซีดานขวัญใจคนไทยเลยครับในรุ่นนี้ครับ มาพร้อมขุมพลังแบบ Full Hybrid แล้วที่สำคัญในงานนี้นะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมครับ พร้อมรับฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีฮะหรือจะเลือกดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปี เท่ากับมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทเลยนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูว่าในรุ่นนี้ต้องบอกว่าแจ่มจริงๆ วัยรุ่นนี่เขารู้กันเลยนะ และที่สำคัญขุมพลังไฮบริดของเขาเนี่ยใน Civic เมื่อก่อนอาจจะดูเป็นรถสปอร์ตที่ดูแรงและกินน้ำมัน แต่ว่าปัจจุบันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าเขาประหยัดเกินเบอร์เลย อันนี้ต้องชมจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นนะฮะ ขยับไปดูด้านข้าง เดี๋ยวไปดู Accord อีกหนึ่งรุ่น ถือว่าเป็นรถระดับ Luxury ที่น่าสนใจของ Honda เลยนะ แต่เขาก็ยังมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดเช่นกันครับท่านผู้ชมครับ ส่วน Honda Accord นี้ต้องบอกว่าเป็นรถอ่าเป็นรถยนต์นั่งแบบพรีเมียมเลยนะท่านผู้ชมครับ เป็นอีกหนึ่งเรือธงของ Honda ที่ดีไซน์ที่ค่อนข้างจะออกไปทางร่วมสมัย แล้วก็ที่สำคัญเขามาพร้อมกับขุมพลังแบบ Full Hybrid นะท่านผู้ชมครับ แล้วลองดูใกล้ๆครับเส้นสายของเขานี่เรียกว่าดูดีเลยครับท่านผู้ชมครับ ผมนี่ยังชอบเลยต้องบอกว่าขับ smooth มากๆครับในรุ่นนี้ แล้วเขามาพร้อมกับข้อเสนอพิเศษครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พร้อมรับประกันภัย หนึ่ง ปีครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บัตรเติมน้ำมันอีก หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห อะไรจะให้เยอะขนาดนั้น หรือจะเลือกดอกเบี้ยแบบ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมครับ พร้อม Exclusive Care Honda นี่ห้าปีเลยนะ เทียบเท่ามูลค่า สองแสนห้าพัน บาทเลยนะ หรือว่าจะเลือกรับบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทแม่ อันนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยังมี Happy Trade In สำหรับ Honda Accord อี เอช อี วี รุ่น E ฮะเมื่อนำรถคันเก่ามาขายนำมา turn ฮะรถยนต์ Accord รุ่นใหม่รุ่น E ที่โชว์รูม Honda รับสิทธิพิเศษมูลค่า สี่หมื่น บาทครับ ในรุ่นนี้นะ เรียกว่า Honda เนี่ยจัดเต็มจริงๆ ผมว่าถ้าเกิดใครที่กำลังมองหานะ ในกลุ่มนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะเพราะ Honda Accord ของเขาเนี่ย ภายนอกและภายใน ดูกลมกลืนกันอย่างมาก สมรรถนะยอดเยี่ยม กว้างขวางอรรถประโยชน์เต็มๆมาท่านผู้ชมครับ ผมลองขับแล้วในรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ราคาที่จอดอยู่นี่คือรุ่น อาร์ เอส ครับ อี เอช อี วี แน่นอนฮะเราจะเห็นความ ดุดันของเขาฮะไม่ว่าจะเป็น รอบคันเส้นสายที่มันดูเฉียบดูคมมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ บางครั้งหลาย ๆ คนบอกว่าจะเอาไปเป็นรถยนต์นั่งสำหรับครอบครัว แต่หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าเอ้ย เราไปเป็นรถยนต์นั่งสำหรับผู้บริหารได้เช่นกันนะท่านผู้ชมครับ เรียกว่า พร้อมครบถ้วนฮะในรุ่นนี้ฮะสปอร์ตพรีเมียมของแท้เลยครับ ต้องมาดูฮะที่บูธ Honda เดี๋ยวไปชมรุ่นอื่นครับ อีกหนึ่งรุ่นก็ต้องนี่ฮะ เอช อาร์ วี ฮะ อี เอช อี วี ในรุ่นนี้ต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ Honda เขา เต็มใจนำเสนอฮะขายดีพอสมควรนะในรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆด้วยเช่นกันครับท่านผู้ชมครับว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นพิเศษเลยนะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น อาร์ เอส เลยป่ะครับเนี่ยรุ่น อาร์ เอส นะรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะในรุ่นนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะก็ประกันภัยชั้น หนึ่ง ดอกเบี้ย หรือจะเลือกดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็มีมาเหมือนกันครับ แล้วก็ Honda Care ของเขามีมาให้ด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชมครับ ในรุ่นนี้นะ ผมบอกว่ารุ่นนี้นี่ถ้าเป็นครอบครัวที่ชอบการเดินทาง รักการผจญภัยนิดๆผมว่าเหมาะเป็นอย่างมากเลยนะ เรียกว่าอรรถประโยชน์เนี่ยเพียบพร้อมจริงฮะสีสวยมากเลยกากีแซนของเขาเนี่ยท่านผู้ชมมาดูเส้นสายของเขาดิ แล้วก็คือเขาเขาเป็น crossover ที่สูงขึ้นมานิดนึงนะท่านผู้ชมครับ การเดินทางของเขาเนี่ยมันจะทำให้ไปได้ทุกสภาพถนนแล้วก็ทุกสภาพเส้นทางครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งรุ่นฮะที่อยู่ทางฝั่งนู้นครับ หรือท่านผู้ชมอยากจะได้ตัวจบ ของ เอส ยู วี แบบพรีเมียมก็ต้องนี่นะ ซี อาร์ วี อี เอช อี วี ในรุ่นนี้เลยครับ ราคาของเขาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่านี่คือตัวจบของครอบครัวเลยครับ เรียกว่าเดินทางได้ทุกเส้นทางไปกันแบบครอบคลุมเลย คนที่รักการเดินทางจะต้องมามองรุ่นนี้ และครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ และที่สำคัญได้ อี เอช อี วี เนี่ยยิ่งทำให้การเดินทางเนี่ยมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความประหยัดนะท่านผู้ชมครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยนะ Honda เขาพัฒนามาไกลจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ในขุมพลังไฮบริดของเขาครับ ในรุ่นนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชมครับ โปรโมชั่นของเขาเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีครับท่านผู้ชมครับ หรือจะเรียกเลือกดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปี เทียบเท่ามูลค่า สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะท่านผู้ชมครับ แล้วนอกจากนี้ในงานนี้เขาไม่ได้มีเท่านั้นครับ เขายังมี Honda อี เอ็น วัน ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขามาจอดอยู่ในงานนี้ด้วยเช่นกันครับ Honda อี เอ็น วัน เนี่ยเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Honda ที่วิ่งไกลสูงสุดเลยนะ ระยะทางของเขาเนี่ย ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งฮะแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยแน่นอนนะโฉบเฉี่ยวอยู่แล้วครับ smooth ในทุกจังหวะราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ในรุ่นนี้เรียกว่าดูแลกันแบบใกล้ชิดเลยนะ ไปได้ ทุกโชว์รูมของ Honda ทุกตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ได้รับการบริการโดยช่างมาตรฐานเรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยของ Honda เลยทุกที่เลยนะ ไม่ต้องกังวลเลยครับ เขามาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเจ้าของรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ Honda และครอบครัว Honda หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สำหรับลูกค้าทั่วไปพร้อมรับ Honda Exclusive Care ห้า ปี และ Home Charger ด้วยบริการติดตั้งสายชาร์จแบบพกพานี่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ราคานี้ถ้าเกิดรวมบริการนี้ก็จะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะคะ Honda ยกขบวน เอ็กซ์ อี วี มาแบบจัดเต็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ อี วี นะคะ ซึ่งก็คือ Honda อี เอ็น วัน นะคะ ยนตรกรรมไฟฟ้ารุ่นแรกจาก Honda ค่ะ และยังมี อี เอช อี วี Full Hybrid นะคะ มาในหลากหลาย segment เพื่อตอบตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้าค่ะ และพิเศษในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับ Honda Pro Oh My Good ยกขบวนคุ้มนะคะ รับเลยแบบไม่ต้องลุ้นค่ะ ที่มาพร้อมกับหลากหลายทางเลือกนะคะ ให้กับลูกค้าเพื่อเป็นเจ้าของรถในช่วงกลางปีนี้ค่ะ โดยคุ้มที่หนึ่งนะคะ มีทางเลือกนะคะในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ซึ่งมาพร้อมกับฟรีประกันภัยค่ะ ลูกค้าสามารถจะรับเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ พร้อม Honda Exclusive Care ค่ะ ซึ่งจะดูแลตั้งแต่ลูกค้าออกรถใหม่นะคะ มีทั้งแพ็กเกจ สาม ปีและ ห้า ปีค่ะ คุ้มที่ สอง นะคะ กับ Honda Friend Get Friend ค่ะ ลูกค้าเก่า Honda แนะนำลูกค้าใหม่มาออกรถนะคะ รับ e-voucher สามพัน บาท เพื่อเข้าใช้บริการในศูนย์บริการค่ะ และลูกค้าที่ออกรถใหม่ค่ะ รับบัตรน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทค่ะ คุ้มที่ สาม นะคะ กับ Honda Happy Trade In ค่ะ เมื่อนำรถมา turn เป็นรถ Honda ใหม่นะคะ ได้รับสิทธิพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งแสน บาทแล้วแต่รุ่นค่ะ และสุดท้ายนะคะ คุ้มที่ สี่ นะคะ กับโปร Honda สบายดีซีซั่นค่ะ บริการหลังการขายก็ผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอเรียนเชิญลูกค้าที่สนใจค่ะ เข้าร่วมนะคะ สร้างประสบการณ์แบบ Feel Good แบบนี้นะคะ ในงาน Fast Auto Show ที่บูธ Honda นะคะ งานจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ ที่ไบเทคค่ะ หรือถ้าสะดวกนะคะ สามารถไปที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ จะมีตั้งแต่เดือนนี้นะคะ ถึงเดือนสิงหาคมค่ะ ลูกค้าสามารถศึกษาข้อมูลโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ได้จากเว็บไซต์ Honda และช่องทางโซเชียลมีเดียของ Honda Thailand ทุกช่องทางค่ะสำหรับในส่วนของการบริการนะคะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้นะคะ กับศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศถึง สองร้อยยี่สิบสอง แห่งค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังมีช่างที่ชำนาญการนะคะ ในส่วนของเทคโนโลยี อี เอช อี วี ด้วยเช่นกันค่ะ
เป็นแคมเปญที่น่าสนใจนะ และถ้าเกิดว่ามาที่งาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า ท่านผู้ชมยังจะได้สิทธิพิเศษอื่นๆมากมายนะ ต้องมาดูมาสัมผัสด้วยตนเอง หรือว่าจะไปที่ตัวแทนจำหน่ายก็ได้เช่นกันครับ วันนี้ถึงวันที่ หก กรกฎาคมครับ อย่าลืมแวะมาที่บูธ Honda ครับ รับสิทธิประโยชน์มากมาย โปรโมชั่นเด็ดๆ เพียบครับ แล้วพบกันครับ